ส่วนเรื่องต่อไปมาดูการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับที่รัฐบาลเศรษฐาก็ยกให้เป็นวาระแห่งชาตินายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศเลยครับว่าเหล่าเจ้าหนี้นอกระบบทั้งหลายต้องมาลงทะเบียนเข้าสู่ระบบซะภายในสิ้นเดือนนี้ไม่อย่างนั้นจะถูกเจ้าหน้าที่บุกไปตรวจถึงบ้านเลยครับ นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่ปรึกษาของคณะกรรมการแก้ไขหนี้สินนอกระบบเปิดเผยภายหลังแถลงแผนปฏิบัติการแก้ไขหนี้นอกระบบที่เน้นย้ำว่าคนที่ควรจะมาขึ้นบัญชีแก้หนี้นอกระบบคือเจ้าหนี้ครับและภายในปลายเดือนนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถ้าเกิดไม่มาลงทะเบียนจะถูกตรวจสอบแน่นอนวันดีคืนดีจะมีเจ้าหน้าที่สรรพากรไปถึงบ้านท่านเพื่อไปตรวจสอบจะดูทั้งภาษีด้วย ส่วนเจ้าหนี้ที่เป็นข้าราชการท่านก็ต้องมาแสดงตัวด้วยนะครับถ้าไม่มาโดนสองเด้งอีกต่างหาก ทั้งนี้เจ้าหนี้จะมาบอกว่ารัฐบาลไม่ให้ความเป็นธรรมไม่ได้ตอนนี้เชื่อว่ายังมีอีกเยอะที่ยังไม่มาลงทะเบียนแต่เราจะไม่ยอมเราต้องการให้ทุกอย่างเข้าสู่กรอบของกฎหมายครับ
วันที่เหลือนี้นะครับสิบสี่ สิบห้าวันที่เหลือนี้เจ้าหนี้เนี่ยถ้าเป็นผมผมแนะนำว่าเจ้าหนี้ต้องรีบมาขึ้นทะเบียนวันดีคืนดีจะมีเจ้าหน้าที่สรรพากรไปถึงบ้านท่าน แล้วตรวจสอบความเป็นอยู่ของท่านครอบครัวของท่าน รายได้ของท่าน แล้วคราวนี้ท่านต้องหาคำตอบให้ดีก็แล้วกัน
ขณะที่นายกิตติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการแก้ไขหนี้สินนอกระบบบอกว่าเจ้าหนี้ไม่เข้าร่วมโครงการแก้หนี้จะทำให้อยู่ในข้อสันนิษฐานว่าเจ้าหนี้อาจจะไม่อยากได้เงินคืนแต่รัฐบาลไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่าลูกหนี้ต้องจ่ายหนี้เจ้าหนี้ก็ต้องได้เงินคืนเช่นกันจึงขอเลยให้เข้ามาอยู่ในระบบเพื่อมาจัดการบริหารดอกเบี้ยและเงินต้นให้ลูกหนี้สามารถจ่ายได้เจ้าหนี้ก็ได้เงินคืนด้วยยืนยันทุกฝ่ายพร้อมให้ความคุ้มครอง
เจ้าหนี้ไม่มาร่วมมือไม่มารายงานไม่มาลงทะเบียนทั้งนั้นที่ลูกหนี้มาแล้วก็ให้ชื่อไว้แล้วด้วยนะครับ ทำให้เราอยู่ในข้อสันนิษฐานว่าท่านอาจจะไม่ประสงค์ที่จะรับเงินคืน เพราะรัฐก็ไม่สามารถที่จะไปคุ้มครองสิทธิ์ของท่านได้ ดังนั้นอย่าให้เกิดในสิ่งเหล่านี้เลยนะครับขอให้มาปรึกษาหารือกันเจ้าหนี้นอกระบบเข้ามาสู่ในระบบเสีย แล้วก็ทั้งหมดก็จะสามารถเดินกันไปได้
ด้านพลตำรวจโททัชชัยปิตานีละผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้แทนของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าหากเข้าสู่กระบวนการแก้หนี้ของรัฐบาลจะไม่ถูกดำเนินคดีและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างแน่นอนแต่หากเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้ไม่เข้าสู่กระบวนการจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งเรื่องของการลงโทษจับกุมและยึดทรัพย์ต่อไปนะคะนี่ก็เป็นนโยบายในการแก้หนี้ของรัฐบาลนะคะ
ครับ